An enemy has been defeated.
โคตรแรง
You have defeated an enemy. Double kill. Shut down.
<laughs> ดีใจ
Ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
โหเสียดายอ่ะ
Kill.
จงสูญสลาย
Dance like the wind. You have defeated an enemy. Ultimate.
กลัวยีน่ามา
นี่คือลูกศรของฉัน
You have defeated an enemy.
คาป้อมเลยเหรอ ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
An ally has been defeated. You have defeated an
น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
You have defeated an enemy.
เฮ้ย แม่ร่วง
You have been defeated. You
ก็ถ่าแถมนะเนี่ย ปกติลง stream แล้วเนี่ย อืมอันนี้ทำยี่น่ารักแท้ If we have good support, good game. เทลอนาถอุ้ยแรงนะ อะไร เล่นกับพี่อะหนูเป็นเทลอนาถตอนนี้เป็นเทลอนาชเว้ย เทลอนาชสามสิบ soon yes but I think this game is last because hungry.
You are on the red team.
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Thirty tomorrow. อารามกู support
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืด
<laughs> Yes Aram good support.
กลืน กินพวกคุณ
And this game we have good mate. <laughs> โอ้ยโอ้ยเวนโอ้อารีนาด้วยมาเต็มคาราเบลเก็บเวล ตัวหอมเหมือนคาราเมลเตอเตอเตอคาราบาว ต้อง
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
เอียริสนี่ตัวปวดเลยนะ จะบอก
รวมตัว
จงส่องสว่าง
ฝากดูบัฟแดงให้ที
มันจบไหนพี่ มันจบบนปะ
ฉันเห็นและรับรู้นี่คือลูกศรของฉัน
โหมันกดยับยับเลย มันจบบนปะ
ถอย ระวังพุ่มไม้ด้วย
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูก
ระวัง Abyssal Dragon
โจมตีให้ที
ฉันเห็นและรับรู้
First blood!
รวมตัว
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
An ally has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
Slayer has been defeated.
รับไปซะฉันจะทำลายหัวใจที่มืดมนนั้น
มันไม่อยู่อ่ะ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
You have defeated an enemy.
รวมตัว รวมตัว
เมดมา
An enemy has been defeated. Light step.
โทษโทษพี่
An enemy has been defeated.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน จงสูญสลาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
นี่คือลูกศรของฉัน
อืม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
Your team has destroyed a tower.
สอรอเหรอโอเค
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
An enemy has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
โจมตี
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
ฉันจะทำลายหัวใจที่มืด
Your tower has been destroyed.
ทะลุทะลวง
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้
Has been defeated. ระวัง Dark Slayer ให้ที
รับไปซะ
You have been defeated.
กำลังไป รวมตัว
เอ้ยป๋า
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Light step.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อิดรอซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
An ally has been defeated.
จงสูญสลาย
Dance like the wind. You have defeated an enemy. Ultimate.
ตัวยีน่ามา
กำลังไป ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
Enemy ultimate. Shut down.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ ทะลุทะลวง
รวมตัว ฝากดูแลป้อมด้วย
กำลังไปครับ
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ จงสูญสลาย
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Dragon and Slayer have evolved.
นี่คือ ลูกศรของฉัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ฉันเห็นและรับรู้ รับไปซะ ไม่มีผู้ชนะแท้จริงในสงคราม
An enemy has been defeated.
ทะลุทะลวง
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่คือลูกศรของฉัน
You have defeated an enemy.
คาป้อมเลยเหรอพี่
จงส่องสว่าง
Onslaught.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
เอ๊ะ
Your team has destroyed a tower.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อืม
เชิบเชิบ
Shut down.
สวัสดีค่ะพี่สงกรานต์สวัสดีค่ะ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ระวัง นะ
アレス。
รับไปซะ
Holy Dragon has been defeated.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้
Ultimate. Double kill. An ally has been defeated.
โอ้เสียดายอ่ะ
Kill. Enemy triple kill.
ถอย ถอย
เอาไหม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 
โจมตี
ระวังดัก
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อิกดราซิลโปรดให้พลังแก่พวกเรา
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
An enemy has been defeated.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dark Slayer has been defeated.
ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Enemy onslaught. Enemy double kill. Enemy double kill. An enemy has been defeated.
ใช่เหรอ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy dominating.
จดจำข้าไว้ให้ดี ข้าคือ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว รวมตัว
ฉันเห็นแล้วนะคุณ
Shut down. An enemy has been defeated.
จงส่องสว่าง
An ally has been defeated.
ฉันจะส่องแสงไม่ให้ความมืดกลืนกินพวกคุณ
ขอโทษด้วย skill ultimate พร้อมแล้ว
ขอดูของหน่อย นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ กี่ดาวแล้วยี่สิบเก้ายี่สิบเก้า
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาด
An ally has been defeated.
เอ้ยยี่สิบแปด ป่ะ เฮ้ย แม่ล่วง
You have been defeated. You have defeated an enemy.
Holy Dragon
<laughs>
defeated. ฉันรู้สึกได้ถึงพลัง
ล้วนจัด เออ
An ally has been defeated.
See you here บอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
แต่รอดไหมเนี่ยตอนนี้เนี่ย เอาดี รวมใหม่ รวมใหม่ ได้อยู่นะ หนูยืนยิงได้อยู่
รวมตัว ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Mission Dragon มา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 
ไม่มีผู้ชนะแท้จริง
Your team has destroyed a tower.
พี่หนูเอาล่างด้วย
รวมตัว ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
จงส่องสว่าง
Your team has destroyed a tower. Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
พลัง ล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
An enemy has been defeated. Double kill.
เสียวปะล่ะ ถอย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 
You have been defeated. Enemy double kill.
<laughs> ทำไมไม่แตกอ่ะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ คนยิ่งรีบๆอยู่ โอ้แล้วก็แล้วไอ้นี่เป็นไรฮิวเร็วขนาดนี้เนี่ย โอ้ยต้องอย่าให้มันเอานะ แต่มันก็คงเอาลำบากอ่ะ เพราะว่าเพื่อนมันก็ตายเยอะอยู่ เพื่อนมันก็ตายสองเหมือนเรา
โจมตี Dark Slayer
ก็ลำบากอยู่ น่าจะห่วงบ้านอ่ะ กลัวคนมาตี หนูว่าเปิด dark ได้เลย
โจมตี Dark Slayer
มันน่าจะ ห่วงบ้าน ไม่ห่วงละ ขึ้นมาละ มาขอซิกแซก เอาจริงป๋า ถ้าป๋าไปกับหนูอะ
จดจำข้าไว้ให้ดี
ไปลาด เอ้ยไม่ใช่ไปลาดไปตีบ้าน
ข้าคือเทวอนันต์
ตอนนี้แตกนะ แต่มันน่าจะไม่ให้ตีหรอก
ถอย
รับไปซะ
An enemy has been defeated.
รวมตัว
เอาเลยจบเลยสดก็ยอม
Ultimate ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
โคตรแรงบอกเลย
You have defeated an enemy. Double kill.
สวย
Shut down.
<laughs> ดีใจ ไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย เอื้อไม่ทันแล้ววันนี้หนูอุตส่าห์แถมนะหนึ่งตา ตาแรกน้องเสร็จตั้งตาที่แล้วเสร็จตอนหนึ่งชั่วโมงห้าสิบเก้านาทีก็ว่าจะลงแต่ว่าแบบมันติดลมไงกำลังชนะติดกันหลายตา แต่ว่าถ้าตาหน้านี่แพ้แน่นอนเพราะว่าหนูหิวข้าวมากหนูจะขี้เกียจเล่นแล้ว พรุ่งนี้มาด้วยตาแรกดาวที่สามสิบป่ะต้องมาแบกหนูนะหนูขอนัดเลยสิบโมงครึ่งนะคะ เกมแรกพรุ่งนี้เกมขึ้นสามสิบดาว tomorrow thirty for sure ชิวๆนี้ชิวๆจ้ะจ้ะบ๊ายบายไว้เจอกัน บอกใครบอกป๋าป๋าเดือน <laughs> เออแบบว่าบังเอิญมากขึ้นคือหนูแบบว่าแพ้หนูกลัวแพ้ไงหนูก็เห็นว่าเพื่อนออนเนี่ยเพื่อนออนเนี่ยหนูก็เลยกดชวนมาเว้ยเนี่ยป๋าเนี่ย <laughs> หนูก็กดชวนมาชนะเฉยเราเกมแรกนะโอเคสิบโมงครึ่งพรุ่งนี้เจอกันห้ามโยนนะใครมาโยนคือตีตูดแน่พรุ่งนี้หลอดละตัว <laughs> บ๊ายบายเจอกันนะ